ทำสามกล้าเผชิญหน้ากับชีวิต หนึ่ง ทำสิ่งที่กลัวทุกวัน หันมาเผชิญหน้ากับความกลัว ลองทำสิ่งที่กลัวทุกๆวัน แม้นมันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามครับ เช่น ถ้าคุณกลัวการพูดต่อหน้าคน ลองฝึกพูดคนเดียวดู หลังจากนั้นลองให้เพื่อนสักคนหนึ่งนั่งฟัง แล้วก็เพิ่มเป็นสองคน แล้วก็เป็นหลายๆคน อาสาเป็นคน present งาน อาสาเป็นพิธีกรในงานบริษัท หรือรับงานเล็กๆในการเป็นพิธีกร และสักวันคุณจะพบว่าสิ่งที่คุณวิ่งหนีเวลามีคนเชิญขึ้นบนเวที จะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป อย่ามัวเอาตัวเองเก็บไว้ในดินแดนแห่งความสุขสบาย เพราะเงินน่ะมีอยู่มากมายนอก comfort zone ครับ สอง ขุดตัวเองขึ้นจากหลุม บางคนเอาสิ่งที่ทำผิดคิดพลาดในอดีต มาเป็นโซ่ล่ามเท้าไว้ ไม่ให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า เพราะคิดว่าไม่อยากจะเสียใจ เดี๋ยวก็ต้องผิดหวังซ้ำซากอีก คิดย้ำกับตัวเองทุกวันว่าทำไปมันก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าเดิม คิดทุกครั้งก็เหมือนกำลังขุดหลุมฝังตัวเอง ยิ่งคิดหลุมก็ยิ่งลึกลงไป สุดท้ายก็ขึ้นไม่ได้ เพราะติดอยู่ในอดีตที่ผิดหวัง วิธีขึ้นจากหลุมง่ายๆก็คือเริ่มต้นด้วยการหยุดขุดหลุมครับ นั่นก็คือหยุดคิด แล้วหลังจากนั้นเอาความผิดพลาดที่มันผ่านไปมารวมกันไว้ใช้เป็นบทเรียนที่จะไม่กลับไปทำซ้ำอีก เหมือนกับเอาความผิดพลาดมากองไว้เป็นก้อนอิฐใช้รองเท้า ยิ่งสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจนเราสามารถก้าวพ้นหลุมไปจนได้ ไม่มีใครในโลกนี้หรอกครับที่ไม่เคยทำผิดคิดพลาดไป แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ ว่าจะใช้สิ่งนั้นมาลงโทษตัวเองให้เจ็บเจียนตาย หรือนำมันมาใช้เป็นบทเรียนครับ สาม ตามความฝันอย่าตามคน ถ้าคุณเป็นคนที่มีไอดอลวงเล็บที่ดี ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะจะได้มีต้นแบบ คือจะทำให้คุณเบาใจได้ว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันยาก ก็มีคนทำได้ ก็คือไอดอลของคุณนั่นเองครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือบางคนใช้เวลาตามใครๆ จนไม่มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง จงมีความฝันแล้วไล่ตามทำมันจนกว่าฝันนั้นจะเป็นจริง เพราะถ้าคุณไม่มีความฝันเป็นของตัวเอง คุณก็ต้องเสียเวลาส่วนใหญ่อยู่ในความฝันของคนอื่นนะครับ อย่าเสียเวลาถามว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร เพราะถ้าคุณรู้ว่าคุณเกิดมาแล้วจะตายเพื่อสิ่งใด ผมว่ามันก็ไม่เสียดายที่ได้เกิดครับ